อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาขออธิบายนะครับ ในส่วนของ interface นี้ก่อนนะครับ ก็ เวลา login เข้ามาระบบแล้วนะครับ หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ เมนูแรกนะครับ เมนูขอเปิดรายวิชาใหม่นะครับ ใช้สำหรับนะครับ อาจารย์ที่ต้องการอยากจะขอสร้างรายวิชาที่ยังไม่เคยเปิดมาในระบบนะครับ ก็ให้อาจารย์ทำการคลิกนะครับ คลิกตรงเมนูนี้นะครับ มันก็จะมีฟอร์มให้อาจารย์กรอกข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่จำเป็นที่จะต้องใส่นะครับ จะเป็นรูปดาวสีแดงนะครับ อาจารย์ต้องกรอกให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลชื่อนะครับ ตัวสังกัดของอาจารย์นะครับ ตัวสังกัดของอาจารย์ก็ต้องใส่เนื่องจากว่าเราแบ่ง category นะครับ แบ่ง category นี้นะครับ ไปเต็มตามคณะรายวิชาของอาจารย์ก็จะถูกจับไป ใส่อยู่ตาม category ต่างๆนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมขอทั้งภายในและแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ว่าเราจะติดต่อเมื่อยามจำเป็นเท่านั้นนะครับอ่า อาจารย์ อาถัดมานะครับ รหัสรายวิชานะครับ รหัสรายวิชาที่อาจารย์ขอเปิดนะครับ ชื่อรายวิชานะครับ ให้ใส่ชื่อรายวิชาภาษาไทยก่อนนะครับ ตามด้วยวงเล็บภาษาอังกฤษนะครับ อาถัดมาคำอธิบายรายวิชานะครับ คำอธิบายรายวิชา ตรงส่วนนี้นะครับ อาจารย์ก็สามารถจะเอาจากอ่า เขาเรียกอะไรมมคอสามใช่ไหมครับ หรือ description ของรายวิชาของอาจารย์ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆที่ที่สอนร่วมมีไหมนะครับ อย่างบางรายวิชาก็จะมีการบริหารจัดการโดยที่คุยกันมาแล้วเนาะว่าจะบริหารจัดการร่วมกันประมาณ สาม สี่ ห้า คน อาจารย์ก็ ใส่ ชื่อของอาจารย์ตามด้วยอีเมลของอาจารย์ท่านนั้นนะครับ แต่ว่ารบกวนอาจารย์แจ้งอาจารย์ที่ที่จะสอนร่วมกันนะครับ ให้เข้าระบบตัว e-learning เมื่อกี้นะครับ ให้ผมหน่อย เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่เคยเข้าตัวระบบเลยนะครับ ผมจะหารายชื่อเขาไม่เจอนะครับ แล้วก็อาถัดมานะครับ Enrollment Key นะครับ Enrollment Key อาจารย์จะมากำหนด ส่งมาตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะไปกำหนดทีหลังก็ได้นะครับ ในส่วนของ part Enrollment Key เดี๋ยวเราจะอธิบายในส่วนของภาคบ่ายนะครับ เป็นเรื่องของการจัด จัดการรายวิชานะครับ หลังจากนั้นพอกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็กด submit นะครับ หรือกดส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลมานะครับ เราก็จะมาดูว่า มีใครบ้างนะครับ วันนี้มีใครบ้างขอเปิดรายวิชามานะครับ แล้วเราก็จะสร้างรายวิชาให้นะครับ โดยการสร้างรายวิชานี้นะครับ เราก็จะไปตรวจสอบกับ ไอ จี ว่ามีรายวิชานี้ไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราจะโทรสอบถามอาจารย์ก่อนนะครับ ว่า เป็นเป็นของเทอมไหนนะครับ แล้วก็ขอเปิดมามีรายวิชานี้จริงๆใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดก็คือเราดำเนินการเปิดให้นะครับ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งถ้าสมมติว่ารายวิชานี้นะครับ มีคนเปิดมาก่อนนะครับ มีคนเปิดมาก่อน ผมต้องให้สิทธิ์กับอาจารย์ท่านที่เปิดมาก่อนก่อนนะครับ เนื่องจากว่าคอนรหัสรหัสรายวิชามันมันจะซ้ำกันนะครับ แต่ว่าถามว่าผมสร้างให้อาจารย์ได้ไหมนะครับ ผมสามารถจะสร้างให้อาจารย์ได้โดยที่ว่า อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือว่าจะเป็นรหัสรายวิชาแล้วก็ตามด้วยชื่อของอาจารย์นะครับ อันนี้คือเป็นเจ้าของรายวิชาละนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็จะมีรายวิชาที่สร้างแล้ว แต่ว่า เขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ อาจารย์ท่านนั้นก็อาจจะปล่อยฟรีมามาหลายเทอมละหลายปีละนะครับเขาก็อาจจะแบบลืมไปว่าโอเคมีรายวิชานี้อยู่ในระบบนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ ขอให้เขาปิดรายวิชานั้นเพื่อที่เราจะได้ ไอ ดี รหัสรายวิชานี้มานะครับ อันนี้ก็ สามารถทำได้หมดครับอยู่ที่ว่า เราจะบริหารจัดการยังไงนะครับ เนาะแต่บางบางบางท่านก็คือเข้าไปดูละว่าอาจารย์ท่านนี้ขอเปิดมาก่อนแล้ว แต่ว่ามันจะมีคอนเทนต์ที่อาจารย์ เขาเรียกอะไร ที่ที่เขาอัพไปแล้วนะครับ ก็ อาจารย์ที่มาขอเปิดทีหลังก็สามารถจะเข้าไป บริหารจัดการคอนเทนต์นั้นต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็อยู่ที่ว่าอาจารย์จะต้องคุยกันนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ ส่งเข้ามาแล้วก็จะดำเนินการให้นะครับ ทุกรายวิชานะครับ
ถ้าถ้าเกิดเราเปลี่ยนรหัสรหัสรายวิชาอะไรมันที่หลังได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหมคือมันสามารถจะแก้ไขข้อมูลของรายวิชาได้ทั้งหมดเลยอาจารย์
เอ่อคนที่เป็นคนสร้างแก้ไขได้
ถ้าอาจารย์เป็นเจ้าของรายวิชา
โอเค
ใช่ครับแต่ถ้าถ้าไม่มีอาจารย์ท่านอื่นนะ สถานถ้าสถานะเดียวกันอะได้
แล้วถ้าถ้ารหัสรายวิชาซ้ำนี่เราเติมขีดหนึ่งขีดสองอะไรไปได้ไหม
ผมจะทำให้เป็นชื่อของอาจารย์ สมมติว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 ใช่ไหมครับ มันมีคนเปิดแล้ว ผมก็จะตามด้วยอ่าศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 ขีด underscore นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อของอาจารย์
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็นของอาจารย์
โอเค ส่งมา
ครับ
อ่า
ถัดมานะครับ เมนูถัดมาก็จะเป็นคู่มือของนิสิตนะครับ มันก็จะมีนะครับ pop up ขึ้นมาไปเป็นหน้าหน้าตาของของการใช้งานของนิสิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใช้งานนะครับ การค้นหารายวิชาทำยังไงนะครับ การเข้ารายวิชานะครับ การเข้าเรียนรายวิชาด้วยด้วยตัวของของของ นิสิตเองนะครับต่อผู้เรียนเอง แล้วก็การส่งการบ้านรายวิชา แล้วก็ทำแบบทดสอบเนี่ยครับ อาจารย์จะเห็นว่าในส่วนของของนิสิตนะครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ก็มันก็จะเป็นสาเหตุว่าเออทำไมนะครับ CITCOMS ถึงไม่ได้จัดนะครับ อบรมให้กับนิสิตเรื่องของการใช้งานตัว e-learning เองนะครับ ซึ่ง อ่าก็จะเห็นว่ามันเข้ามันเข้าใช้งานได้ง่ายมากนะครับ และเด็กสมัยนี้นะครับ ก็คือสามารถจะใช้งานข้อมูลต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ได้ แบบ ง่ายๆอ่ะ <laughs> อาถัดมานะครับ อาจารย์ถัดมาก็จะเป็นคู่มือสำหรับอาจารย์นะครับ คู่มือสำหรับอาจารย์ก็จะมี ขั้นตอนนะครับ การทำงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแรกก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะเป็นการ เข้าใช้งานทำยังไง ค้นหารายวิชายังไง การ ซ่อนและการเปิดเปิดข้อมูลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะครับ การเพิ่มเนื้อหาบทเรียนต่างๆนะครับ การเพิ่มกิจกรรม นะครับ ข้อสอบต่างๆที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็การจัดการผู้เรียนนะครับ เราอบรมแบบไหนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ หรือคล้ายๆกันอาจจะมีเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ในการใช้งานบ้างนะครับ บางอันเท่านั้นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคู่มือเผื่ออาจารย์เข้ามาค้นหาว่าอ่าลืมขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ ก็สามารถจะเข้ามาดูใน ในคู่มือของอาจารย์ได้นะครับผม อันถัดมานะครับก็จะเป็น ติดต่อสอบถามนะครับ ติดต่อสอบถามเนี้ยนะครับ มันจะมี Open Chat สำหรับอาจารย์นะครับ กลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นอาจารย์นะครับ ให้อาจารย์ เขาเรียกว่าอะไร add ไลน์เราไปได้นะครับ มันก็จะเป็น ไลน์ Open Chat นะครับ เป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดว่าอาจารย์มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถจะพิมพ์ข้อมูลนะครับ ที่อาจารย์พบเจอครับผมเข้าไปในนั้น แล้วก็ ผมก็จะทำการตอบคำถามของอาจารย์นะครับ หรืออาจจะ อีเมลก็ได้นะครับ แต่ว่า ไลน์ จะเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันยังไงเราก็เปิดเปิดใช้งานอยู่แล้วนะครับ หรือ อ่าโทรศัพท์นะครับ ก็หนึ่งห้าห้าสองนะครับ เบอร์ภายในนะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นอีเมลนะครับ แนะนำว่าให้อาจารย์นะครับ ใช้งานตอนที่อาจารย์จะให้ผมดำเนินการอะไรนะครับ อย่างเช่น reset นิสิตของเทอมก่อนหน้านี้ออกนะครับ แล้วก็เพิ่มนิสิตใหม่เข้าไป อันนี้ส่งอีเมลมาให้ผมได้นะครับ หรือ ดำเนินการเพิ่มผู้สอนนะครับ เข้าไปในรายวิชานะครับ อันนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการรายวิชาอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้ส่งอีเมลมาให้ผมนะครับ เนื่องจากว่า มันจะเป็นการยืนยันว่าอาจารย์ได้ดำเนินการแจ้งให้เรานะครับ บริหารจัดการรายวิชาของอาจารย์ โดยที่ผมไม่ได้ทำเองโดยพลการนะครับ เนื่องจากว่าคอนเทนต์ของอาจารย์อ่ะมัน เขาเรียกว่ามันมีความสำคัญต่อระบบ นี้นะครับ ต่อการ บริหารจัดการเรียนการสอนของอาจารย์นะครับ ถ้าเราเปิดรายวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไม่เข้ามาบริหาร เราจะไม่เข้ามายุ่งกับคอนเทนต์ของอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็จะดำเนินการต่างๆไปด้วยตัวของอาจารย์เอง เมื่อไหร่ที่มันมีปัญหาหรืออาจารย์ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วอาจารย์โทรมาหาเรา เราจะทำการ ช่วยอาจารย์ในการ จัดการกับปัญหานั้นไปนะครับ เนาะ โอเค ในตัวของระบบนะครับก็ อาถัดมาก็เป็นการ search นะครับ search หารายวิชานะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ หรือนะครับอาจารย์อาจจะเข้ามาดูนะครับ หรือผู้เรียนก็จะเข้ามาดูตาม category ต่างๆนะครับของของคณะนะครับ ตัวระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับในหน้าแรก